สวัสดีเจ้า โตยฮอยล้านนาโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า วันนี้เราก็ยังอยู่กับเรื่องราวของศิลปะวัฒนธรรมล้านนาที่น่าสนใจ และจะเป็นเรื่องราวอย่างเชิญติดตามรับชมได้เลยเจ้า
ถ้างานปั้นของล้านนาที่ช่างได้รังสรรค์ไว้มาแต่โบราณเนี่ยเราจะพบว่าแบ่งเป็นอยู่สองอย่างใหญ่ๆ คือลายปั้นและประดับตกแต่งทั่วไป เป็นลายทางเหนือเป็นรูปดอกไม้เถาวัลย์พวกนี้นะครับ อันนี้เป็นงานปั้นประดับ แล้วอันที่สองเนี่ยคืองานที่เป็นประติมากรรมเลย เป็นงานปั้นพระพุทธรูป สัตว์ในวรรณคดีต่างๆเหล่านี้เป็นงานปั้นรูปขึ้นรูปแบบเป็นรูปลอยตัว นอกนั้นก็จะเป็นรูปเรื่องของงานประดับตกแต่งทั่วๆไป ลวดลายของทางเหนือนะครับ ที่ว่าเป็นเอกลักษณ์ที่สุดนี่ก็คือว่า ลวดลายจะนิ่มนวลของเราจะพอดี มีประดับตกแต่งอยู่ทางวิหารทั่วไปทางวัดทางศาสนสถานต่างๆเนี่ยลวดลายที่งดงามมาก ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังคลี่คลายออกไปดูสู่หลายแนวทางที่ว่าแล้วแต่ศิลปินจะเอามาใช้สลารุ่นยุคก่อนๆยุคหลังก่อนเราจะมาทำนี่นะครับการทำงานเขาเนี่ยเขาใช้ งานประสบการณ์พื้นบ้านและเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่นปั้นพระพุทธรูปนะครับเขาใช้การหักไม้เป็นท่อนๆวัดเป็นลักษณะว่าหน้าตักเนี่ยกี่ท่อนกี่ช่วงแล้วก็ความสูงกี่ช่วงแล้วก็เป็นปั้นคนปั้นสัดส่วนของเทวดาของยักษ์ก็จะใช้สัดส่วนเป็นคืบเรื่องสัดส่วนนะครับมันอยู่ที่ภูมิปัญญาและแต่ช่างแต่ละคนจะถ่ายทอดลูกศิษย์ลงหาแบบไหนกลุ่มศาลาหลายๆคนเนี่ยก็แตกต่างกันไปนะฮะไม่ใช่ว่าเหมือนทุกคนอยู่ที่ว่าศาลานั้นจะใช้แบบไหน งานปั้นคนสมัยก่อนนะครับเวลาปั้นงานเนี่ยเขาใช้วัสดุซึ่งสมัยนี้ยังอย่างสมัยนี้ไม่มีเขาก็ใช้วิธีการภูมิปัญญาเขาคิดขึ้นมาก่อน เช่นบางทีปั้นดินเหนียวแล้วก็เผาแล้วบางทีถ้าจะปั้นปั้นปูนเนี่ยครับเขาก็ปั้นได้นะครับโดยการใช้ปูนขาว ผสมกับทรายแล้วหมักไว้หรือหมักปูนหมักปูนก่อนแล้วผสมทรายทีหลังอาจจะถึงขั้นตำปูนนะครับถ้าหมักได้ที่แล้วเขาก็ปั้นได้เลยเหมือนกับปั้นซีเมนต์เดี๋ยวนี้ครับเพราะว่า ปูนขาวเนี่ยต้องใช้เวลาปั้นทีละชั้นอะชั้นละนิดชั้นละเซนห้ามิลบ้าง ปั้นพระรูปทีหนึ่งก็ปั้นกันเป็นเดือนครับ เพราะว่าต้องรออาศัยปูนให้เก่าเซตตัวแห้งก่อนแล้วก็ปั้นทับเข้าไปเป็นชั้นๆได้ไปซ่อมพระรูปโบราณมาหลายๆองค์เนี่ยครับ หลายวัดหลายวัดที่ทำมาเนี่ยพระรูปที่แตกสลักหักสลายลงมาเนี่ยจะสังเกตได้ว่าการปั้นนะครับจะเป็นชั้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 น เพราะว่าช่างปั้นเนี่ยปั้นทุกวันวันวันละชั้นวันละเซนวันละมิลนี่ครับ เป็นใช้เวลามากในการปั้น ภาพลักษณ์งานประติมากรรมของล้านนานะครับ เป็นมาตรฐานสากลถึงปัจจุบันนี้ตั้งแต่โบราณมา คือมีทั้งนูนต่ำ นูนสูงแล้วก็ลอยตัว แล้วก็มีความงดงามแสดงออกตามประเภทของงาน เช่นงานนูนต่ำก็จะเป็นลวดลายที่งดงาม อ่อนหวาน นะครับพอนูนสูงก็ให้ความ นุ่มนวลลุ่มลึกคือ ลักษณะของภาพชัดเจนขึ้น นะครับแล้วก็ลอยตัวก็คือพระพุทธรูปประมาณนี้นะครับก็เห็นว่า เป็นการปั้นได้งดงามซึ่งสะท้อนสังคมของยุคนั้นยุคไหนแต่ละยุคมา จะเห็นว่า สังคมใดที่มีความสุขความเจริญความสบายใจงานศิลปะก็จะงดงามไปตามนั้น
เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายพิชัยเลิศพงศ์อดิศร นายกอบจ.เชียงใหม่ และนางวิภาวรรณวรพุทธิพงศ์ รองนายกอบจ.เชียงใหม่ นำคณะผู้บริหาร ข้าราชการ และพนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล และพิธีทางศาสนามหามงคล ห้า ศาสนา เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบหก
และนี่ก็คือเรื่องราวประวัติศาสตร์ล้านนาที่น่าสนใจ ซึ่งในสัปดาห์หน้าเราก็ยังอยู่กับเรื่องราวศิลปวัฒนธรรมล้านนาเช่นเคย จะมีเรื่องราวอย่างที่น่าสนใจมาแบ่งปันคุณผู้ชมนะเจ้า จะไปลืมมาติดตามรับชมรายการโตยฮอยล้านนาโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า ในวันนี้หมดเวลาลงแล้ว สวัสดีเจ้า